สวัสดีค่ะออร่าทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีกรกฎประจำเดือนกรกฎาคม ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กรกฎาคม ถึง 15 สิงหาคม เป็นธาตุน้ำนะคะ ปัจจุบันเนี่ยได้ 6 ไม้เท้ามา ตัวตนคนคนนี้จะต้องเป็นผู้ชนะทำสิ่งใดก็แล้วแต่มีแต่ชัยชนะ มีแต่สิ่งที่มอบให้คนอื่นดีๆทั้งนั้นเลยนะคะเพราะเขาได้สร้างบุญมาดี แล้วเมื่อก่อนเนี่ยคงจะได้ทำสิ่งที่มันถูกต้องมาด้วย แล้วก็ทำให้กับคนหลายๆคนเนี่ยได้เกี่ยวกับเรื่องของการรักษาการดูแลตัวเองนะคะเขาทำได้แล้วก็เป็นบุญที่มาหนุนเขาถึงทุกวันนี้จนให้เขาทำอะไรก็แล้วแต่มันไม่ติดไม่ตัน มันมีแต่ช่องทางที่จะไปได้เสมอๆต่อให้เจอ Tower ต่อให้เจอ Death ก็แล้วแต่เหอะเขาไม่กลัวแล้ว เพราะว่าไม่รู้จะกลัวไปทำไม เพราะสิ่งพวกนี้เขาคิดเอาไว้แล้วว่าสักวันความจริงมันต้องเปิดเผย และสิ่งที่ดีๆเนี่ยมันก็จะมาหาตัวเขาเองคนคนนี้เขาคิดไกลนะเราต้องบอกก่อน แล้วเขารอได้ด้วย เป็นคนคิดไกลรู้ด้วยว่าอนาคตจะเป็นยังไงคนคนนี้ชาวราศีกรกฎคนนี้ใครก็แล้วแต่ที่ใส่ความหรือใครก็แล้วแต่ที่เรียกว่าโยนความผิดให้เขาหรือว่าคนที่สร้างสถานการณ์ต่างๆ และให้เขาเป็นคนรับบาปเนี่ย บุญกุศลเขามีไงฮะมันรองรับเขาได้ จนถึงวาระเวลาหนึ่งมันทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเปิดเผยขึ้นมา แล้วส่องไปถึงสิ่งที่มันผิดจริงๆอ่ะซึ่งมันจะมองกันคนละมุมเลยนะเขารอความยุติธรรมมาตั้งนานแล้วอ่ะเขาไม่ได้ความยุติธรรมแล้วเขาได้ความยุติธรรมแล้วเขาไม่ได้ทำผิดเขารู้เลยแต่เขาอาจจะมีคิดวางแผนบ้างอะไรบ้างคือเขาเป็นคนสบายๆคนคนนี้เป็นคนสบายๆแล้วรู้ด้วยว่าตัวเองจะชนะในวันข้างหน้าแล้วรอได้รอเวลาได้ สิ่งที่เขาคิดเนี่ยเป็น The Tower บางสิ่งบางอย่างที่เป็นสิ่งที่มันไม่ถูกต้องเนี่ยมันได้พังทลายลงไปแล้วไม่ว่าจะเป็นการโดนรังแกโดนใส่ไฟโดนใส่ความโดนอะไรก็แล้วแต่คนที่เป็นคู่ตรงข้ามอ่ะคนที่เคยทำลายเขาหรือว่าเขาไปทำลายอย่างเงี้ยจบอย่างรวดเร็วมากเลยอันนี้ออร่าต้องบอกเลยคนคนนี้ต้องมีอะไรที่ทุกอกทุกใจแต่ว่าตัวเขาเนี่ยเป็นคนสบายๆเป็นคนที่ไม่มีอะไรที่แบบว่ากังวลในหัวใจเขาเลยเขาเป็นคนที่ไม่มีอะไรในหัวเขาเลยนะหมายถึงว่าไม่ได้คิดผูกแค้นหรือว่าไม่ได้คิดอะไรแต่อย่าลืมคนเป็นผู้ชนะนะเขาต้องวางแผนต้องอะไรเขามีของเขาอยู่แล้วแต่เขาไม่ได้เอามาไว้ในใจเขาอะเขาไม่ได้มานอนตื่นกลางคืนมาต้องผวาเงี้ยไม่ใช่เขาไม่ได้ทำผิด คือสิ่งที่ไม่คาดคิดนะเดนจบสักทีไอ้สิ่งที่เขารอคอยมานานแสนนานเนี่ยมันจบสักทีทำให้เขาเนี่ยได้รู้แล้วว่าอ๋ออะไรมันคือถูกอะไรมันคือผิด อะไรมันคือจริงแล้วมองไปทะลุยันถึงปลายไส้แล้วว่าอ๋ออันนี้นี่เองที่ทำให้เขาพังพินาศไอ้คนคนนี้เป็นอย่างนี้แบบนี้เขามองออกไปตั้งแต่เริ่มต้นเลยค่ะตอนนี้เขาเก็ตแล้วเอาง่ายๆว่าชาวราศีกรกฎจบสักทีแล้วก็เริ่มต้นกันใหม่เถอะนะทำสิ่งที่มันถูกต้องแล้วกันให้มันดีขึ้นดีขึ้นแล้วประเทศชาติมันจะได้เดินได้มันได้เจริญรุ่งเรือง ต่อไปนะคะอนาคตอันใกล้ก็ได้3ไม้เท้ามามีผู้ร่วมงานมีการทำงานที่ดีมีหูตาที่กว้างไกลและมองการไกลและที่สำคัญก็คือทำการค้าเจริญรุ่งเรืองด้วยใครทำอะไรรู้หมดทำอะไรที่ไหนก็แล้วแต่รู้หมดแล้วก็ดักทางถูกหมดและไม่ตกเป็นเหยื่อของใครอีกต่อไปแล้วเพราะว่าโอ้โหถ้าจะตกเป็นเหยื่ออีกทีก็คงไม่ใช่แล้วล่ะเจ็บแล้วไม่รู้จักจำเนี่ยคงไม่ใช่ฉันแล้วล่ะแต่จะไม่มีการมาตีรันฟันแทงหรือว่ามาสร้างความวุ่นวายให้แผ่นดินไทยมันวุ่นวายอีกมันไม่มีแล้วนะคะเพราะสิ่งที่คิดก็เป็นสิ่งที่รู้อยู่แล้วสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นก็คุณก็เดาได้เลยว่าเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะต้องจบแบบนี้คุณรู้อยู่แล้วแล้วมันจะเริ่มต้นแบบนี้คุณรู้อยู่แล้วว่าชาวกรกฎ ใบสรุปก็คืออัศวินไม้ยึดเศรษฐกิจพอเพียงกันอยู่แล้วถูกไหมคะตอนนี้ไม่มีคำว่าแพ้มีแต่กันว่าล้อมกรอบทำให้มันดีตลอดกาลและนานเทินเท่านั้นเองทำยังไงก็ได้ทำให้มันพัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้นใช้การสื่อสารต่างๆช่วยกันบอกสุขภาพที่ดีด้วยนะคะที่สำคัญ เดี๋ยวเราจะถามพี่นางฟ้าให้นะคะพี่นางฟ้าจะแนะนำอะไรกับชาวราศีกรกฎบ้าง พี่นางฟ้าเนี่ยอวยพรให้คุณเนี่ยมีความสุขสมหวังตลอดไปเลยไม่ว่าจะเป็นด้านความคิดจะเป็นด้านร่างกายไม่ว่าจะเป็นด้านการเจรจาหรือว่าการสื่อสารต่างๆเนี่ยเขาบอกว่าขอให้ชาวราศีกรกฎเนี่ยจงใช้ความเชื่อและใช้สัญญาณที่คุณเชื่อมั่นมากๆเนี่ยเรื่องของการดูแลเรื่องสุขภาพนำไปทำให้มันเกิดสมบูรณ์พูนผลสมบูรณ์พูนสุขนะคะมันคำอวยพรนะคะไม่มีขาดตกบกพร่องสิ่งใดเลยและมันถูกต้องอย่างที่คุณต้องการจริงๆด้วย ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดสมัครสมาชิกให้กับรัฐาโลด้วยนะคะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง